เรื่องย่อละครเรื่องแผนรักหักคานลุง EP ที่ ยี่สิบสอง ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ย่ามาเข้าฝันน้ำผึ้งที่รับบทโดยเคทมาริลิน และหมีรับบทโดยป๊อบฐากูร เพื่อบอกความจริงว่าดอน รับบทโดยพัฒกันติพัฒน์เป็นคนของอธิคม ซึ่งรับบทโดยเอ็มอภินันท์ที่ได้แฝงตัวเข้ามา กระจิ๊บเล่าความจริงที่รู้ทั้งหมดให้กับหมีและน้ำผึ้งฟัง หลังจากเสร็จจากลอยอังคารของคุณย่า เม่นรับบทโดยอูสมิธกลับจากตราด พร้อมกับเจ้าขา ซึ่งรับบทโดยมาญ่า ณนิชชา โดยยอมให้ปลาดาว รับบทโดยติ๊ต๊ะ ชญานิศ อยู่ฝึกงานต่อกับรีสอร์ทอิงชล ทางด้านหมึกรับบทโดยแม็ค ปวิช ก็ได้ขอให้ปลาดาวเข้าไปพักอยู่ที่บ้านด้วยกัน เพื่อที่จะได้ดูแลอย่างใกล้ชิด หมีกับน้ำผึ้งยังคงโดนผีคุณย่าหลอกหลอน แต่เป็นการหลอกเพื่อกระชับความสัมพันธ์สามีภรรยา จนหมีติดใจและอยากจะให้มาหลอกทุกวัน ในขณะที่สุดารัตน์กับอธิคมก็ได้แวะมาที่บ้านคุณย่า น้ำผึ้งบอกแม่ว่าไม่มีวันลืมอดีตที่แม่ได้ทิ้งเธอไป แต่ลุงหมีได้ช่วยกระตุกสติให้น้ำผึ้งกับสุดารัตน์เลิกโกรธเกลียดกันได้แล้ว ทางด้านอธิคมได้รู้ข่าวจากบื้อว่าดอนโดนจับได้ว่าถูกจ้างมาป่วนและหนีไป ในขณะนั้นตำรวจก็ได้มาแจ้งพอดีว่าแสนตายที่ชายป่า อธิคมเริ่มร้อนตัว เพราะกลัวว่าเรื่องจะแดงมาถึงตัวเอง ติดตามรับชมละครเรื่องแผนรักหักคานลุง ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม พลัส